แจกกันเลยหน่อยมันจะตายทีนี้แจกการทางน่ะมึงพิมพ์มาอย่างกระดอกกระเดียวมึงจะแจกเขาหาแม่มึงตี
คือว่า
โดยเฉพาะทุกแม่มึงอย่าเซิร์ชมันมากูบอกหลายเถื่อแล้วมาฮอตว่าพื้นคนนี้เขาไปอยู่ในครัวพ่อเมืองบ้านกูเป็นเจ้าภาพกูเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยว
เถียงกูเมาความไปเถียงกูมามัดรถเถียงจะมา
เยี่ยบอลที่ขี่ขามึงเลย ว้าวแวะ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 ให้เกียรติผัวเนี่ยเปียงเชิญกูกับเชิญแม่กูตัว เอออีหานี่แม่ปนันว่าไปจัดงานจัดงาน ตื่นปลุกกูตั้งแต่ตีสองคุณ พาไปเสริมสวย
ยันบางงามพันเลยนะ
ชื่อให้กูเนี่ยท้องนี่ขันเดียมร้อยหาสิบพอแจกกูเลยถือว่าได้ใส่ ยาหนะยาเรียกกระเทยกูขึ้นวิ่งเสีย อันนี้ยักบาทเด้
เอาจังสีสะเทา มึงป่ากับน้ำกูซะมึงไปเอากับผู้ข้อเหล็กอยู่พุ่นซะไป มั่งกะสิมามั่งงามเขาลำเขาร้องแทพี แต่กูขับรถหลงทางเลยไฟแดงไปกูกับมึงไอ้พอแห้งอยู่ ซื้อหกศูนย์ออกเก้าศูนย์จักอะไรโอ้มึงนี่มีแต่เรื่องแต่ละกูอยากนอนหงายขึ้นในผู้คนมาเรียเลี้ยงแม่มันเด้ มาศูนย์กระดอกกระเดือแท้ พูดไปนั่งอยู่พูดรับจ้องรับเจ้าภาพรับคนมาการมางานจะมาเถียงกันหาแม่มันอยู่นี้
ครับครับ
พ่อหาพ่อหาแม่มันบ่ ไปใส่เบอร์เจ้าหน้าที่มาเอาไปถิ่มเนี่ยเป็นอย่าง กวนสมาธิเขาเนี่ย ปอดต่ำเอ้ย ไปดูดหีกูในกับไข่เนาะ ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอ คือมีปัญหามันเศร้าลง เต้นกูไปตกอยู่หนองทางหลังคุณ
โทษต่อค่ะไอ้นั่น
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะกองมานั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะปามีโม
ไว้ ปาพี่พวงไหน
วันนี้หมวกมันจะแม่มันใช่อีก
ทำงานอู่ซ่อมรถเหรอคะหน้าดำจัง
ใช้รองพื้นผิดเบอร์
แฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่เฮา
แฟนพี่เติ้ล
โอ้ลูกไพ่
ยาตัวนั้น
สวัสดีค่ะคุณย่า
จ้า โอ้ยอย่าขำอย่าหัวเราะลูกอย่าหัวเราะ
หนูร้องไห้ บวชก็ไม่ยอมบอก
โอ้ย่าไม่มีเวลาย่าไม่ถือเรียกย่าเลยอารมณ์เสีย
หนูมาปรงผมนาคไม่ทันเลย
ไว้ ผมพงหน้าพ่อเขากี่ กูพ่อนะ
ว่าพี่เติ้ลไหม
พ่อพี่เติ้ล
แผลหัวทำไม
ว่ากูไม่ได้แถกูโลกเอา
สันดานเนี่ยลูกสิบวชมาแถหัวมาแข่งลูกหาแม่มึงอย่าง
ย่า
อะไรลูกโอ้ยอย่าแอวอย่าแอวอย่า
แม่ ตายละมือกวางเฮ้ย มือกวางหนีแล้ว
ผู้ว่าแล้ว บอกออกมันบ่มักเด้อบอกนุ่นน่ะ
เออ
มันมักแต่กะลีท่านน่ะเด้อบอก
วาย โอ้ย
ทำอะไรอ่ะอย่าไปเก็บลูกอย่าไปเก็บมันสกปรกแล้ว
แต่
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาทำไมมันสกปรก
เก็บเก็บเก็บ
เก็บไปทำไม
เอาไม่เก็บพรุ่งนี้ไปร้อยเอ็ดเจ้าที่ไหนแล้ว
วาย
ไปหาพี่น้องก่อนนะเร็วๆทำไมอ่ะ
ย่าก็รู้ หัวหน้าเราขี้ถี่จะตาย
ก็ต้องเป็นธรรมดาแหละเนาะแม่บ่สนบ่สนใจหอดบักนุ่นบ่เนี่ย แม่มึงเลยเห็นเงินไม่เอาบักนุ่นเลย
ย่า
ฮะ
จ้ะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาตังก่อน
ขอบคุณค่ะน้ำทั้งนั้นมีกูบ่น้ำ ขอบคุณค่ะอาทายค่ะ
จริงๆเรียกช่วงลำก็ได้
เออ
ช่วงนี้มันก็ลงมาข้างล่างเราก็ให้ยิ่งโป๊อยู่ด้วย
แม่ หนึ่งสองสามแท็กเตอร์
มาเก็บหน้าพ่อมึงเหรอเทคเตอร์ขอบคุณค่ะ
แม่เร็วๆ ไปว่านะเพิ่นก็จะลืมเกณฑ์เพิ่นคักๆเนี่ยเนาะอ่ะ
เคยได้สองครั้ง
หลอกที่สามคือว่าเอาต่อ
เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะ
ลูกไผ่มาเอาเงิน
ค่ะ สักทีค่ะ
บ่ได้รับง่ายดอกบ่เดี๋ยวแต่เงินอยู่นี่ล่ะ ผู้ทั้งหลังกันว่ามีเงินสดก็โอนได้เด้อ
วาย
เจ๊จะจงไปซื้อแต่เลขอยู่ห่าง
เออ
เอ้ยแบบเบิ่งคนเนี่ยคนนั่งอยู่กลางๆคนแหมคนยางลุกออกมาให้แหมผู้ทั้งหน้าแล้วนั่งหัวเซ้ยกับว่าถูกแค่เม็ด
เอาเอิ้นหยังเอ้ย
ขี่ที่มันมวนเหรอเนาะ
ว่า เป็นก็เป็นตะคุ้มหัวหนองดอก
ยัง
รถด่า
อะไรนะ
รถด่าหนู
จ้าว่ายัง
ตูด
โอ้ย
ขี่เข้ามาได้ไง
ผู้กับเงินเยอะดอก อะไรครับลูก บุ้ยแต่งเนื้อแต่งตัวแหม อ่ามางานบวชจะเดี๋ยวมาแต่งตัวเซ็กซี่เถอะลูกน่าเกลียดน่าเกลียดแห้ง
แท็กซี่ที่ไหน ย่าดูดีๆชุดขาวนะคะมางานบวชนะ
ชุดขาวก็สิเป็นหยังผู้นั้นก็นั่งหนากันแล้วเห็นนี่อีบโจกมึงนี่อีบโจกมึงนี่
ย่างานบวชต้องชุดขาวเลยนะเกือบถึงหัวเข่าเลยนะ
เขียนถึงหัวเขาว่าสิเป็นหยังผู้ใดเดียวมากก็เห็นนี่อีบโจกมึงนี่อีบโจกมึงนี่
ย่าอย่าจับบ่อยนะ
ทำไม
แข็งมาไม่เลือกนะว่าเป็นย่านะ
ย่าเห็นแล้วย่านึกถึงหนังสมัยก่อน
เรื่องอะไรคะ
สวรรค์เบียง
ย่า
ไปหาจับของลูกของเต้าคนหลายๆเนี่ยย่าลูกเต้าอยากอายได้ไหมใช่ไหมลูก
บอก บอกเลยปู ย่า
อะอะไรคะอะไรคะ
ย่า
เป็นไรลูก
ปูไม่หีหนู
อ่ามึง
แม่มันตีสันดาน มาไปของลูกของเต้าล้มอย่างเงี้ยเล็กศูนย์เด้อ
กลัว กลัวลูกบักหลาย
ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
ย่าเดี๋ยวย่าจัดการให้
ย่า หนูเสียใจ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ย่า
ว้า
ย่า
ลุกแม่มรถต่ำติดเท่า
ย่า
เอ้ยไว้
โอ้ย ซุปแพ้เหม็นดอกตีนเป็ดเนาะ ตึบเลยแม่ว่าหันไปโลกไม่แห้งตึบเลยแม่
ย่าก็บวชเหรอ
ฮะ
บวชสามคนเลยเหรอ
ปวดอะไร
ผมย่า What? ย่าเป็นมะเร็งเหรอ
เป็นมะเร็งบ้าเหรอไม่ใช่
นึกว่าไปทำคีโมมา
บิ๊กรุดพี่น้องไทยตลาดก็เลยสิจื้อกูได้
ย่า
เหร
ย่าอ้าปาก มีรถชนหมาตายในปากหรือเปล่า เหม็นมากเลยอ่ะ ย่า
ใช่ย่อยนะไปซื้อมาใช้ยาสีฟันต้าวหยองนั่นน่ะ
ซื้อมาแล้ว
บอกพี่น้องทุกแพ้ไปเลยไส้ดีเป็นตะไน
กัดเหงือก
ไว้
กัดเหงือกราคาจากบาทคือว่ากัดเหงือก
หนึ่งหลอดร้อยห้าสิบเก้าบาท
เอาราคาย่อมเยาด้วยนั่นน่ะ
ซื้อในตลาดได้แปดหลอดเลยค่ะ
แถวพ่อผูปฏิรุ่นนั่น
แพงก็จริงแต่หนูใช้เป็นประจำ
ยาสีฟันต้าวหยอง
ดอกบัวคู่
ไว้
พอว่าโฆษณาเก็บดีๆ
ไปไปยายไปไป
ไปหา
เจ้าหอไป
ที่ห่อแม่มันจังไดมันเอากุญแจล็อกถังเนี่ยมันให้บางขามมาลูก
เอา
เอ้าแม่จะมาเหิงสวัสดีครับ
เขาหอดได้เนี่ยเหรอลูกล่ะฟ้าถวอนพันหัวตะหน่อยว่าเท่าลูก
โอ้ย พ่อมาหาตาย
ผมโดนเถิดเนาะ อุ้ยมันคืออีปอบนั่นสิฮะเนี่ย
ลูกไผ่เอง
สวัสดีลูกไผ่ปากประแดก
ว้าย
กองมันนั่นแหละอียาปากหมา
เออเดี๋ยวมึงเป็นมาเล่นเกย์เดี๋ยวมึงจะว่าตายแล้วมึงจะว่าตายเนาะ
เป็นมะเร็งซื่อสมาธิตายแต่มึงเป็นเบาหวานมึงยังบ่ตาย
เสียใจเด้อสมมุติหมอเศร้ากูกินยาเด้อ
ว้ายมาดีจะบอกพี่น้องทุกเพแน่
กูฉีดเอาแล้วสมมุติ
เป็นหลายก็เก่าตั้ง
บอกคำยางนี่จะกูกับมึงลูกไผ่บ้านเจ้าเป็นคือลูกไผ่ข่อยบ่อีปอบเอ้ยบอกว่าแสบแม่มันก็ต้องมาเดียว
เอากับกูหักมึงกูกับอยู่นะมึงจะตีหากูตีภาพพวกนี้ไม่ยุ่งกูตี
เอาปฏิโทบอกแบบนี้ไม่ได้นอนหันขาไปเท่าเดินออกมาหลบเดินหาที่อีหานี่
อ้าวไม่เหี้ยบ้านคนแต่มาบอกกระดอกกระเดียเท่มึงไปอยากอยู่บ้านมึงอยากไปนอนในโรงพยาบาลตีหา
เอากูได้หมดแล้วกันมันคือกันสมกันแท้กูจะมาโตกันกูยังนั่งเราเรียนถ่ายจะมาถ่ายดาคุย
เอาเลยไปไง
กันคุยคุยคุยอยากคุยกับนายผม
ตีมาเลย
ตีกินยาที่มันเพิ่งลง
เอาเลย
อีห่านี่ไม่ไงพี่เราคนบ่มีอย่างห้ามเลยไม่ก็อยู่ใส่แล้ว
ว่าไปก้าวขักแท้เพราะมันเมียจะมาสอน
มาโลกกับกู
หนีไปหอในคนฟังตารางเนี่ยคุณไปเก้
หอนแม่จะรู้เป็นหมาเอา
หมาพอมึงตี ว่าเป็นเป็ดได้หรอ
มันเป็นการซุ้มควาเล็กเหรอสติกูไปใส่พวกมึงนี่
มันไม่ได้แค่กับทุกคอเล็กดอก
ไม่หยัง
เมียมึงมาจะซื้ออีปอบ
จะไอเมียเลย
เขาปลอบมันจะมาม่าหยัง
โอ้ยบ้านเขาก็หล่นไปนี่เขาขาดกันแล้วดิ
อ่า
เจ้ากาตีกับเราว่าไม่ไง
มันต้องแม่แม่กูต้องพาลูกไผ่
มาเลย
เจ้ากาตีกับไม่ไงเขาก็ลุง
เอา
ลูกพ่อมึงกี่ผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิง
พี่ลุงพี่ลุง
จากลูกจากป้าหัวเราะคือกันเบิดด้วย ไม่เขาจะเป็นกรรมการให้
มามึง มามึงอ่ะ
คนที่กินเส้นกลางนี่เส้นกลางเส้นกลางผู้ใดอยากเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
อืม
กูเจ๊งมันกูนี่ไงกูเจ๊งกูมัน จ้า จ้า มึงจะมาจ้าน้ำกู
แม่ แม่ เจ้าเป็นยังไงแม่ แม่แม่
โซโมซั
เจ้าแล้ว
โอ้ยมาสาดมึงลดลงบาทมาหอดกูหรอก
เป็นยังไงแม่
ย่าเท่าเจ็บไหมคะ
บ่เจ็บอะไรเอาแม่ลุกได้ละ
อ่ะไม่เดี๋ยวไม่ใช่แม่กูแม่
ถามหาสมมาอย่าง
อาศัยกับบ่ได้ร้านไฟกันไร
โอ้ยเสียงเซี่ยวเซี่ยวยุ่งอย่างเสียงหมากัดกันทีเดียวเสีย
แม่
โอ้ย
โอ้ ป้าเบี้ยปีนี้มึงคือเถ่าใช่ไหม
อันว่าอันว่าไปเท่าก็เตือนไปอ้ายรู้ โอ้ วิเทิงเงี้ยงานจังไหนจะว่าผูกหมูไว้จังสี่บาทเนี่ย
ว้าย พูดไม่พอ หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่หมูค่ะ
อะไรอ่ะ
แมงเต่าทอง
เจอแม่งเตาท่องต่อ
อะไร
มึงคือดอกตีนเปลี่ยนไปได้หลายแท้
เออมาธรรมดาใช่ไหม มึงกะขากะขาวจุนคนยุบเป็นตะขาอยู่แต่ละนะ
จะหลอกไหมคะ
มันหลวงคนไหน
ต่อแถวมาเลย
อย่ามาล่อเลียนกับกูนะอายุพวกเกี้ยวได้ใส่สายแต่ว่าคุณนำหมดด้วยกู
เอามึงก็ปวดลงอีเสียเขียว
ญาติเรา
มันยังสนิมาที่นี่เสีย
ไป แม่ไป
ฮะ
แม่ไป
ตาพอดี
ลูกไผ่ตีวะหัน
พูดเอาสิ
เอาไปลูกเอาไปไง
เออ
โอ้ยจะได้ตัวเนาะมาย่ายก็จะเอาขึ้นมาลูก
ไป เอาเป็นอย่างพอครับงุบหลังปุ๊บมานึง
ไหวย่ายนี่จะไหนจึงมาคุยแท้
เอา
แกไม่ชอบอาบน้ำ
โอ้ยกินบดีก็นี่แม่
ขอกะทิแล้วค่ะแกไม่อาบ
โอ้ย
ตั้งแต่รำอยู่ร้อยเอ็ดนู่นค่ะ จนจะไปร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ใครอยู่ข่อยพกมานั่งอยู่นี่
ไม่ยังล่ะ
โอ้น้ำหอมดับกิน
อ๋อ
เอาอ้าปากขึ้นย่ายก็จิดับกินให้
หายไป
เออฉีดไข้เนี่ย
เออ
ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ่า
ใช้แล้วดีฉีดเพียงหนึ่งที
จ้ะ
ดับกลิ่นได้ตลอดวันเด้อ
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
ว้าย
โอ้โห ใส่กางเกงในไม่ถูกทาง <laughs> เป็นดูกเลย
ถืออยู่มันพี่ลงอีกปอ
เอาเตรียมตัวนะ
เอาเลยค่ะ หอมหรือยังนะดมให้หน่อย ไหน
อีนี่ แป๊บแปดทีมึงนี่
ยาเท่า
เออ
ยืมผ้าหน่อยค่ะ
โจ้ที่มูมึงย่อยสิ
มันยังมัน หัว ว้าย ตายแล้วแม่ เป็นไงแม่
โอ้ย ต้องเจ็บต้องเหม็นแต่นอกกูเลยเนาะ
เอา ว่ามันกินมาดีอย่างเดียวไม่ได้แท้ย่ายอันนี้แล้วกินดิบแต่โดนเลยนี่
เอาคือวางสั้น
เอาประมาณจังสันจังไหนขี่กระตือกแล้วออกเลยเนี่ย
โอ้ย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 อย่าเดือดอย่าเดือดว่าไปฉีกกระเตือ ว่าไปฉีกกระเตือ ว่าลูกกู โอ้ยออกลูกหลายมันก็ย้อนธรรมดาล่ะเอากับแก้มเอากับแก้ม
หยอกกันอยู่หรอพระเจ้าเค้กเอียงหั่นน่ะเอา มาหอนแล้วก็สีเลย
ไป
สู้เลย
ตีพร้อม
เอา เป็นจังไหนยุติก็มีมนุษย์รักแด้ที่บัดนี้
บ่แม่น คนแม่เจ้าภาพ
มึงคือเบิ่งจังแท้
เจ้าบาย
เป็นหยัง
หน้ามันสิระเบิดสิ
เอามาดังหนียาย
นั่งรถกะกะเย่ล่ะ
ใคร
เจ้าไหม
ไม่มึงเป็นใคร
งานที่หา
เออแม่แม่มึงอี ไม่ไงมึงต้น
อ่ะ กูเลยสิ
เออ ก่อนจะนั่ง
อะไร
เอ็ม
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มสี่สิบ คือว่าจะใช้อีกล่ะ
แม่ โอ้ย
สาธุสาธุ
สาธุให้หน่อย
เอาโบกแรกเพื่อเจ้าที่เจ้าทาง
เขาก็เทใส่ดินตะดอก
ฮะ
เทใส่ดิน
เทเสดินไม่ได้กินเทเข้าปากกูนี่แหละชัวร์สุด อ่ะสักหน่อยไหมหนู
เด็กน้อยเด็กน้อยกินเมื่อไรกินได้ตั้งไงเออ
กินไม่ได้หรอ อ๋อกินได้แต่เหล้าสีเหรอ
กินเมื่อไรจักเราละละ
ลงเปิดเต็นท์ละขวดเหล้าตั้งเรียง สักหน่อยไหมพยาย
อันนี้กินได้
ให้สรุปให้
บ่สบายบ่แห้ง
ไม่สบาย
หมอเพิ่นห้าม
ดื่มเหล้าไม่ได้
ไม่
ไม่เป็นไร
อุ้ยมานั่งทุ ไม่แท้
คือว่ากินว่าได้คือลูกไว้แท้
เฮ้ยมือคือสั่นแต่พอ
เออ โอ้ย
อาน้ำไหมคะ
โอ้
สั้นเถ่าหรือสั้นหยัง
เออสัจจะละ
สงสัยจะหิวเหล้า
อ่ะโอ้ตั้งใจเด้อ
เอาสู้พอหรอกพี่สู้
เสียเสียมือนี้เป็นเมื่อสันวันบดี วันผีแม่ยาสิขากับฮาโลภัยจะก็เป็นจังไหนจังกี่จังขากัน
ไปทำแล้ว สู้ขวัญแม่โง่เพื่อนกูตัวเนี่ยเพราะนี่เฮียบ้านสะอาดปฏิบัติอะไรยิ่งนี่ ว่าไปแล้วไม่เนี่ยเปลี่ยนสู้ขวัญสู้เป็นปี
สมข้อบเลือดแต่ลิ้นไม่อีกด้วยล่ะ
นี่แก้วอยู่นี่
อะไรเมื่อกี้เนี่ย
ขวด
เวลาบายบายเฉยๆอย่าขยี้
อย่านะ มันไม่เจอนานแล้วนะ
ผู้ผู้ออกมานี่
ยากเลยนะ
เอา
พี่
โอ้ย
เป็นที่ละบัน
ขอแบบสนุกสนุกได้ไหมคะ
เอาแบบสนุกสนุก
เอาแบบสนุกสนุกเลยอ่ะ
ได้เลยได้จัดให้ ปอปองปลอปองปอปองปองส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 องปาไปไปเลยนอกหูโบไม่ปาไปเออเอ็งต้องแป๊กแป๊กอะไรแป๊กแป๊กสอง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 
โอ้ยโอ้ย ลูกหัวเนี่ยใช่ไหมท่านสั่งพ่อแม่
ป้าป้า ป้า
แม่มึงที่หยอกกันปันเล็กน้อย สันดานนี่กับกันเป็นเจ้าภาพผู้จักรักษาหน้ารักษาตาได้เป็นอย่างเต้นแล้วก็หาแม่มึงจีไอ้เหี้ย
ว้าว
ย่า สักหน่อยไหมคะจะได้มีแรงสู้ผัว
ย่ามันกินได้กินแล้วเสีย เสียนิสัยเลยย่ามา
ไม่เป็นไรปูนิดหน่อยบุญบ้านเราเต็มที่เลยอ่ะ
มันจะดีเหรอลูก
ดี มันมีสโลแกนของมันอยู่
สโลแกนอะไร
โบกเดียวเสียวทั้งคืน
ว่า
ลูกไผ่ที่ไหนฉันบอกปฏิวัติไทยไงอีกละ อืม
กูหรือว่าลืมหนาเมียกูเลย
ย่า ชน
โอ้ย
ลูกไปกับยาถือกันปานหมา
อ๋อ
เป็นไงบ้างย่า
ว่างบ่
บ้างค่ะ
กูจะพาไปมังเหลืองซอยเพิ่นมา
ว้าย
เดี๋ยวเพิ่นก็เสร็จแล้วใจเย็น
แล้วแล้วนะแล้วแล้ว
อ้าว บอกหัวน้ำเบียงนี่ไม่แพ้
อ้าวผัวมึงแม่
ผัวกูเป็นเหรอ
เออแต่ที่แรกคุณลา
ที่
ครับ
อันนี้เป็นผัว
แมน
อันนี้เป็นเมีย
เออ
ดีมากมานี่จูดี้
ชื่อใคร
ชื่อหมาอยู่บ้าน
โอ้ย บอกมึงเลยว่าจะซื้อฝรั่งให้กู
สู้เนี่ย เอาไอเนี่ยสู้
สู้อย่างหน่อยสู้เป็น
เอาบางตามาคือใครหอยเชอรี่เถอะ สู้
สู้เป็น
เอาเห็นได้คือสู้เป็น
อีสู้ว่าเป็นตลอดไปก็เป็นหมอพามแม่
เป็นไผ่
ไปเป็นพ่อพาม
พ่อพาม
อือ
ตัว
เอาสู้จังไหน ผู้เจ้าว่าเข้าใจเนาะ อันผู้มาสู้เนี่ยเป็นลูกข่อยหมอพามเนี่ยเป็นลูกข่อยข่อยเป็นพ่อเขาข่อยได้เป็นพ่อพาม
โอ้
ข่อยสู้ว่าเป็น
เป็นพ่อผู้ที่มาสู้
เออ
สู้ว่าเป็นแลนมาอังรถเขาหาแม่มึงสิ
มาบอกผู้เจ้าละว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งกองบวชวัดเขาสิแห่เขาสู้ขวัญที่วัดโพธิ์
วัดดิ
เอ
อย่าย่าไปวัดจุนี่จุนี่
ไม่ได้พร้อมสิ
พี่น้องเอ๋ย คำบทล่ำแต่เก่าเข่าผู้เฒ่าเก่าเฮาอีสาน การเป็นชายเต็มคนได้แห่ตนสามครั้ง พอได้หาแนวอ่างในสาวนางออกเป็นผู้ ตามเหตุข้องของพ่อตู่เพิ่นขานไม่แห่ซ้าย นาคเอ๋ย เจ้ามาคือคุณคำแท่นอกคำลูกหลาพอ นำห้อยนอพระพุทธเจ้ากับคุณผ่านมายกย่อ กุศลหลายทักกระดอแท้คุณพ่อผู้บิดา ทั้งบรรดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้จะเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อคำเด้อ ตอบแทนคุณผู้พันเลี้ยงแรงเศร้าให้มันเพียร ให้หำเนียนเอาถอดคำสอนพุทโธกล่าว ยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้า กุศลที่เข้ามาใส่ทิ้งสาแล้ว นาคเอ๋ย ครับพี่น้องครับวันนี้ทางด้านของแม่เอ็มออนพร้อมด้วยพ่อสมทวินนะครับได้ทำบุญบวชนั่นคือบวชนาคลูกนาคเติ้นนะครับในสำหรับมือนี้ เอาพี่น้องผู้ใดมีหมอนมีการมีซ่องอยากห้องบุญห้องกองบวชกับทางคณะเจ้าภาพในช่วงนี้ขออนุญาตกับเรียนเชิญเด้อหลังจากห้องบุญเรียบร้อยแล้วนะครับกินข้าวกินน้ำทำกันสะเกินและก็ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคแล้วก็สิได้นำนาคไปอุปสมบทตามจาฮีตประเพณีบ้านเฮาในสำหรับมื้อนี้นะครับได้รับเกียรติจากพ่อภาพนนท์ชัยนันท์ก็เดินทางมาหอดจอดถึงแล้วพิธีทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคในช่วงนี้เอาเรียนเชิญพ่อภาพกันแล้วกันครับ
นี่บอกพ่อว่าเจ้าภาพ
นี่แหละนี่แหละ
ซุ้มซุ้มแพ้เนี่ยบอก
เนี่ยซุ้มแพ้
โอ้โอ้เพื่อนเฮ็ดบุญใหญ่นะพ่อบวชตั้งสามองค์คุณเด้
พ่อ บวชองค์เดียว
เอ้าเครื่องโกนหัวรถทั้งสามคน
เอากูเป็นเมีย
เป็นยังเกาะ
เมีย
ป้า
อันนี้เป็นผัว
อันนี้ลูกดิเด้
เออ
โอ้อันอันพูดนั่งทั้งหลังนี่ดิ
ผู้สาวหน้าค่ะ
พูดยังไงบอกคนลงมา
ผู้สาวหน้าก็จะไปนั่งกวางมิ่งลงมานั่งตารางมันสิบา มานั่งตารางอีกก่อนข้ามยาม
นั่งไม่ได้เหรอคะตรง
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
เป็นแนว
สิทำพิธีแล้ว
นั่งไหนย่าเท่า
นั่งตารางนั่งตาราง
สูงจังวันนี้
ไปไปนั่งตั้งหนาลูกหลานไป นี่แล้วเนี่ยกูก็ถือเอง มือเลยมันก็ตะดาดนะฮะดังกูนี่
โอ้ย หนูไม่ใช่ตรงนี้ลูกนุ่นนุ่นข้างหน้าเลยข้างหน้าตรงนู้นเลย
นั่งตั้งหนาคุณ
มันบังใบสี
หรอ
นั่ง
ใช่
นั่ง นั่งหน้าบ้านเลยนั่ง
ไปข้างหน้าเลย
หมาจะไม่เลียปากหรอ
พี่น้อง เอามาเรียกดอกบ่มีหมาดอกไป ไป
เออดีเราพนมมือขึ้นด้วย
ลงมือขึ้นพร้อม
อ่ะพ่อนาคแม่นาคพี่น้องป้องปลายสุขทุกคนบัดนี้ทำใบสีสู่ขวัญนาคเราเด้อพี่น้องตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาบุญนำเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไม่ยังอีกบาท
อะไรอีก
เหมือนมีแต่คนมอง
อีหลางามเนาะคนกระม่องละเนาะ
ฮะ
อีหลาสวย
หนูสวยอ่ะ
หนูสวยหนูสวยเออ
หรอ หนูสวยหรอ
ไม่ไปถามเขินตีหลาเขินตี
หนูเขิน
เออเขินก็มานั่งพี่มา
มานั่งติดบายสีก็ได้
ให้นั่งด้วยน้อง
ติดใบสีก็มียังเขินไปก็สุดมึงหรอกกูว่า
ผู้ใดเนี่ยไม่ไง
หลานไผ่
ร้านไพ่
อืม
แต่งเท่าไหร่ก็ทำ
เตียงสิบห้าร้อยตัว
สิบห้าร้อย
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยดังติดกับติดโผดติดโผด
เขาเพิ่งซ่อมเสร็จ น้อยหีเหล็กเลยจะได้
เอาใครน้อยหีเหล็ก
คนทำใบสีนี่แหละคน
เอาทำไมได้ชื่อว่าน้อยหีเหล็ก
คนควบคุมด้านหลังเวที
เอาทำไมชื่อน้อยหีเหล็ก
อ้าววันนั้นไฟช็อตสายไฟ ไม่ลามไปที่สาดสาดไม่หีไม่เป็นอะไร
ปลอดภัยดี
เอาเอาตั้งจิตตั้งใจพ่อนาคแม่นาคแม่นาคพนมมือขึ้นผู้สาวนาคนำเด้อ
ใช่
โอ้ย มาสูญได้หรอ สีสีสิทธิปะ
ทีปาพรบวรเวทวิเศษ
อ้าวจะไปว่าน้ำเพิ่นจะไปว่าน้ำเพิ่น
ของพาม
ว่าด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
นะโมตัสสะว่าด้วยกันทั้งศาลาเลยนะ
อันนั้นพระ
นั่นมันเป็นพระ
อันนี้พาม
หรอ
เออ
อันนี้พามหรอ
เออ
เหมือนแมงคับเพกเลย
อย่าไปกวนเพื่อนลูก
งั้นมึงมาสู่มากูจะไปเป็นนาค
มา มามา
ไอ้นู่นไป
มานั่งข้างย่าเนี่ยมาเร็ว
ไปไปนั่งข้างยามึงคุณ ไปเลย
เฮ้ย ทำไมไม่อ้อมมาทางหลัง
หนูอยากรัดมาทางนี้ค่ะ
กินเหมือนกินคุ้นเคย
ไม่ได้ยาวล่ะ
เลียพ่อมึงนี่
อีพ่อวี
มันเลียไม่ได้มันส้ม
อีพ่อวี อีพ่อวีอีพ่อวี
มันเป็นแนวหยอก
Happy birthday to you
ไม่บอกได้ไหมไง งานบวช
อะไรนะขยาเท่า
งานบวชก็มันงานวันเกิดเนี่ย
หรอ
เออ
ไม่น่าล่ะไม่เห็นเค้ก
อ่ามาเนี่ย
บวชกี่วันค่ะ
บวชพรรษาหนึ่งสามเดือน
สามเดือน
เออบวชสามเดือน
ภาษาหนึ่งเลยเหรอ
เออสามเดือนหลานผู้เดียวตั้งแต่บุญหลายสินี้
ใช่
ให้ระบาด
เป็นอะไรเป็นเนี่ยนะ
ก่อนจะบวชขอสักดอกได้ไหมคะ
โอ้ยจะมาห่วงเนี่ยมันนี่อยู่
ห่วงสี่อยู่
ไป เอาตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวมันเสียเลิกเสียยาม
เอออาสู้ไปไง
สีสีสิทธิภพรบวรแวนวิเศษอดิเลเตโชชัยตุภมังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้ว
ทุกคนก็สิว่าปี๊บปี๊บนั่น ก็ว่าไปห้องเจ้าเปีย
อย่าว่ากูไปตัวดีห้าดิไหม
ได้เองหนูพูดกับ
จะไปฆ่ามัน
อย่าพูดเวลาเข้าแล้วพิธีน่ะ
พูดปากที่มันปัดสมาธิ
แม่มันคือกบถ้ำเลย
ผ้าขวัญ
เป็นอย่างนี้
ให้พูดหน่อยไม่ให้พูดเหมือนมันจะโตดออก
ไอ้เว่ายุทธว่าบ่ให้เว่าอย่างนี้
สู่เสร็จค่อยพูด
อีโดอีโด
เวลาให้เรียกมาเยอะขวัญเอ้ยค่อยพูดว่ามาเยอะขวัญเอ้ยพร้อมกัน เออเข้าใจไหม
แข็ง
ปึ๊บวันนี้ก็ได้ผัวเขา
ผ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ ทั้งนักบา
ทำทำไม ทำทำไม
ใช้ใจสู้นะ
มาสู่ลูกไปเจ้าโดดี
ปวดฉี่ได้เลยนะน้ำเร็ว เร็ว
ขวัญขาให้มาลีลาลาลีลาลาลาลี
โอ้ย ลูกเต้นหาปอบผีผีกระหัง ลูกเป็นกระหังเหรอ กุราเมืองมันเต้นไม่ได้ไปคำสู่เขาน่ะนะ
มันเป็นกระหังเลยย่าเท่า
มึงนี่กระด้งว่าฉัน
หนูไม่รู้หนูลืมไหมไหน
โอ้ยที่บินขึ้นบ้ารุ่น
มันที่บินขึ้นซ้ำว่าพูดไงปะนี่
เอาสู้เท้าสู้เลย
ขวัญแขนให้มาลีลาลาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาตุมมาโฮมทั้งขวัญข้างขวัญนุ่มเอวบางลางกิ้วมาเสดอมือนี้วันนี้
มาแล้ว
มา ขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย สุขวัญนาคพี่น้องพี่น้องครับวันนี้ในแง่หน้า วันนี้สมบูรณ์ที่พัทสีมาวัดบ้านของเฮา รวมสืบสานประเพณีบุญแห่นาคกับน้องโรลินพิธีการน้องข้าวแค่จันทภู เอามาลุกก่อนแห่นาคน้ำกันเด้อพี่น้องชุมแพเด้อ
ไปข้างหน้าไปได้เร็ว
เสียงกลองยาวระดังตุ้มเปิดเปิดตุ้มเปิดเปิดละตุ้มเปิดตุ้มเปิดเสียงเขาโห่แห่ขบวนชวนเ
ตุ้มเปิดเบอร์ละเทิงของเทิง ยาว มือหมอถูกเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นผู้ชักเรือลาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาห่อคืนก่อนตั้งนาก่อนละพี่น้องหมู่เฮา ห่อคืนก่อน ตั้งนา ก่อนละ
แม่เจ้าภาพอย่าเฝ้าเมาเด้อแม่เจ้าภาพเด้อ